ความสุขที่แท้จริงไม่ปรุงแต่ง ชาคริต-แอน ผลัดกันอวดความหวาน ในช่วงสถานการณ์ตอนนี้ทำให้งานในวงการบันเทิงอาจจะน้อยลง แต่คุณพ่อชาคริต แย้มนาม ก็ยังมีงานในสวน ได้อยู่บ้านสวนของภรรยาคนสวย แอน ภัททิรา ในช่วงนี้อย่างเต็มที่ ทำหน้าที่เป็นเกษตรกรและพ่อค้าผลไม้อย่างเต็มตัว พอช่วงนี้ในสวนผลไม้ของบ้านเขยจันท์ก็กำลังออกให้เก็บอีกแล้ว ทั้งทุเรียน มะไฟ และก่อนหน้านี้ก็เพิ่งปล่อยมะยงชิดล็อตสุดท้ายไป ซึ่งทั้งชาคริต-แอน ก็ขยันกันมากช่วยกันขนผลไม้ขึ้นรถได้เยอะเลย รวมถึงใครที่ได้เห็นภาพของชาคริตที่อยู่กับสวนผลไม้ ก็สัมผัสได้เลยว่าดูมีความสุขมาก ก็ต่างชื่นชมว่าเป็นตัวอย่างของชีวิตคู่แบบพอเพียง แต่ดูมีความสุขจริงๆ และใครที่ชอบวิถีชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆแบบชาวสวน ก็ต้องตามคู่นี้ของชาคริต แย้มนาม และภรรยาแอน ภัททิรา ที่สร้างอาณาจักรบ้านสวนไว้ให้น้องโพไว้มากมาย ยิ่งช่วงนี้ผลไม้ในสวนออกผลให้เก็บเยอะมากๆ แล้วสาวแอน ภัททิรายังชวนชาคริตไปดูที่สวน ที่เป็นมรดกจากคุณตาอีกแปลงที่แบ่งไว้ให้ ซึ่งที่ดินแปลงนี้เรียกว่าเนินยายจุ๋ม ปลูกทั้งมังคุด เงาะ และเพิ่งลงกระท้อนไป 50 ต้น ซึ่งแอนบอกว่าเป็นสวนที่ไม่ค่อยได้ดูแล เพราะทำไม่ทันทำไม่ไหว เรียกว่ามีที่ดินทำกินเยอะมาก และแอน ภัททิราก็ได้พาไปดูคฤหาสน์ที่ว่านั้น ซึ่งเป็นขนำที่เป็นที่ไว้พักเวลาทำสวนเหนื่อย แต่ทำให้ไว้แต่โครง ซึ่งชาคริตก็ได้เล่าย้อนโมเมนต์ไปตอนที่ทั้งคู่ยังเป็นเพื่อนกัน แล้วแอนส่งภาพที่อยู่ที่นี่ให้ดู ก็ชาคริตก็บอกว่าน่ารักดี พูดไปก็เขินไปน่ารักอีกแล้วคู่นี้ และการผันตัวมาเป็นชาวสวนของชาคริตนั้น เรียกว่าไม่ได้มาเล่นๆ พอพาไปดูทุเรียนก็สามารถแยกได้ว่าเกรดอะไร พอเจ้าตัวต้องเรียนรู้ ต้องส่งออกทุเรียนไปจีน เมื่อปีที่แล้วนั่นเอง อย่างล่าสุดในโซเชียลส่วนตัวของคุณพ่อชาคริต ได้โพสต์มีภาพคู่กับแม่แอน โดยในภาพจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นนั่งชิลๆอยู่บนก้อนหิน อีกทั้งยังมีวิวข้างหลังยังเป็นธรรมชาติ โดยภาพนี้พ่อชาคริตบอกไว้ว่ามนรักลูกทุ่ง 2021 รูป 1-4 ชอบรูปไหนกันบ้างครับ และต้องขอบอกกันเลยว่าถ้ามองผ่านๆเนี่ย นึกว่าทั้งคู่กำลังถ่ายพรีเวดดิ้งกันอีกรอบเลยล่ะ